สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงขายแบบสั้นๆกันอีกแล้วนะครับผู้ชมวันนี้ก็จะมีปลาสายขาวแล้วก็สวยนะครับคือถ้าใครชอบอะไรที่ขาวๆสวยๆเนี่ยก็รอชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะเรามาขายปลานะครับคุณผู้ชม <laughs> อันนี้หยอกๆนะครับคือถ้าใครสนใจนะครับลองรอชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีปล่อย2คู่เช่นเคยนะครับมากันที่คู่แรกนะครับผู้ชมสำหรับคู่นี้นะครับผมบอกแล้วว่าขาวแล้วก็สวยนะครับสายนี้ก็จะเป็นสาย marble ขอบนะครับคือถ้าใครชอบนะครับเป็น marble ขอบตัวเนียนๆเนี่ยก็คู่นี้ครับความยาวของตัวเนี่ยอยู่ประมาณ 1.4 1.5 นะครับตัวเมียพร้อมรัดแล้วก็หางเด้งทั้งคู่เลยนะทุกคนก็ถ้าชอบนะครับเอาไปจับจองเลี้ยงดูได้นะครับวันนี้มาพร้อมกับราคารวมส่งพิเศษขึ้นด้านบนขวามือถ้าใครชอบนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนอะไรก็ต้องบอกว่าปลา2คู่ที่ผมจะมาลงวันนี้นี่ที่ใส่ไว้ในโหลเดียวกันผมได้ทำการดูแลนะครับไม่ให้เขากัดกันทำอันตรายต่อกันได้นะครับผู้ชมเราได้ทำการดูแลนะครับและพฤติกรรมที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือการเกี้ยวพาราสีกันระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะครับเป็นพฤติกรรมทางธรรมชาตินะครับคู่ที่2ครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นปลาเกรดที่ดีมากๆเลยนะแล้วก็ตัวผู้เนี่ยจะตัวเนียนนะครับแล้วก็ทรงโค้งของลำตัวหัวเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยแล้วก็การกางหางของเขานะครับก็กางสวยทั้งผู้ทั้งเมียอีกด้วยนะครับตัวเมียก็ไม่มีตำหนิเลยนะครับทุกคนคือคู่นี้นี่แนะนำนะครับถ้าใครอยากจะเอาไปเพาะจริงๆหรือว่าอยากจะไปทำสำหรับคู่นี้ผมแนะนำจริงๆนะครับถ้าใครอยากจะเอาไปเพาะนี่แนะนำเป็นคู่นี้นะตัวใหญ่ด้วยสมบูรณ์ด้วยแล้วก็ทุกอย่างคือมันโอเคมัน balance กันหมดเลยแล้วก็ลูกๆของเขาเนี่ย อาจจะนะครับประกวดได้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยทรงค่อนข้างดีแล้วก็สีตามตำราเป๊ะเลยถ้าใครชอบนะครับลองติดต่อมากันได้เลยเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนถ้าใครชอบเบอร์ไหนนะครับติดต่อทางไลน์ไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วยครับบ๊ายบาย